สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกม Three Kingdom Hero of Legend นะครับผม เป็นเกมสามก๊กแนว วางแผนรบแล้วก็ ผ่านด่านต่างๆนะครับผม อันนี้ผมเพิ่งโหลดมาเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาลองรีวิวเล่นกันให้ดูนะครับผม เบื้องต้นกันก่อน หน้านี้เป็นหน้า สำหรับ ตั้งชื่อนะครับ สามารถกดตรงลูกเต๋านี่ให้เขา ประมาณว่าให้เกม ทางเกมเขาแรนดอมนะ แต่ผมตั้งเองครับ ลบไป โอเค เป็นชื่อธันวานะครับผม ไปเลย confirm ชื่อซ้ำนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จริงเหรอ โอเค ชื่อธันวากรละกัน ไม่ได้อีกเหรอ ทำไมไม่ได้อะ ชื่อไทยได้ไหม ผมชอบคนนี้เป็นพิเศษนะครับ จูล่งครับ ชื่อรองว่าเตียวหยุน ไม่ได้นะ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษเท่านั้น หรือว่ามันจะเป็นตัวเลขเอ่ย เดี๋ยวเราลองเป็นตัวเลขดูนะ ได้ปะ ไม่ได้เหรอ คืออะไรของพี่ครับเนี่ย อ่ะ ดีสองตัวได้ปะ เฮ้ย เดี๋ยวนะแม่คุณ <laughs> ทำไมมันไม่ได้ หรือว่ามันห้ามตัวเล็ก ห้ามตัวใหญ่ปะวะ เดี๋ยวผมขอ มันก็ไม่ได้ห้ามตัวใหญ่นี่นะ อืม ตัวเล็ก อ้าว ได้ซะงั้น โอเค แล้วมาถึงเขาก็จะให้เราไป ที่ไหโอ้โห มาถึงให้เรา มาเปิดกาชากันก่อนเลยนะครับ จะมีแบ่งแบ่งเป็น normal แล้วก็ elite นะครับ ฟรีนะครับผม ขอตัวเด็ดๆมาวะ เป็นตัว โอ้โห ชีซีครับผม ใช่เปล่าเอ่ย น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง Z U S H U ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ชี ซี ครับผม มี skill ultimate skill นะครับ อ่า เป็น class B นะครับ ฮีโร่ตัวนี้ เป็น Final Doom นะครับ ทำการ อ่า เป็นลูกไฟ ทำ damage ใน area รอบๆตัว confirm ไป กลับมา อันนี้เป็น อีเลียดนะครับ น่าจะได้ตัวโหดกว่า ซี ซี เป็นแน่แท้ ขอเด็ดๆมาไหม เด็ดๆ ขอเด็ดๆ ได้มาเป็น โอ้โห โจผีครับ ฮีโร่ rank A ครับผม ultimate skill เป็นชา Shockwave นะครับ Shockwave of Wind นะครับ อะไรเนี่ย ทำ damage แถวหน้านะ ประมาณนั้น เอาครับ ได้ ชี ซี กับโจผีมา อันนี้เขาบังคับใช่ไหม กดออกไม่ได้ด้วยนะ บังคับให้ไป battle นะครับ ทำการ อ่า deploy นะครับ หรือว่าจัดทัพกันก่อน กด ชี ซี กับโจผีเข้ามาในทัพครับ back กลับไป power ของทีมเราเพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ ใช้ในการต่อสู้ใช้หัวใจ หก นะครับ ตอนนี้เรามี หกสิบเอ็ด ลุยลุยกันเลย อืม เกี่ยวกับ อ่า น่าจะสู้กับกองกำลังผ้าเหลืองนะครับ เบื้องต้นกันก่อน โอเค อันนี้ก็คุยกันนะ ก่อนจะออกรบนะครับผม ไป เขาให้กดทางนี่ครับ navigate นะครับ ก็แปลว่า น่าจะแปลว่าสำรวจอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ นี้มันให้หลบว่ะ ใช่ป่ะ หลบไม่ได้เหรอ อืม สามารถกดอันติได้ครับ นี่ครับ อันติของโจผีก็กำลังมาครับ จัดดิ นี่ โอ้โห เป็นมังกรสีน้ำเงินครับ มา ชีซี ลูกไฟมาพอดี โจผีมาด้วย จัด จัด จัดเต็มเข้าไป มังกรสีน้ำเงิน พุ่งทะยานขึ้นมา วัดกับบอสครับ จังหวะนี้ ตีกับบอสอยู่ เรียบร้อยครับ สามดาวครับผม ไม่มี อะไรเนี่ย ฆ่าศัตรูได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฆ่าผ่านด่านใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ไม่มีฮีโร่ที่ตายนะครับ ในทีมอยู่กันครบ ได้สามดาว ก็ได้พวก ไอเทม drop ต่างๆนะครับ เราบังคับให้เราไปที่ฮีโร่นะ ไปที่กวนเป๋งนะครับ อัปเกรด อืม แล้วก็มาที่ skill ครับ อืม ในอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด skill ด้วย บังคับเราอีกแล้ว ไป battle ต่ออีกแล้วเหรอ บังคับเลยนะ โอเค ไปลุยกันก่อนเลยแล้วกัน ทัพพระเหลืองใช่ไหม โอ้โห ด่านสวยมากเลยครับ เป็นด่านหิมะนะ จัดไปดิครับพี่ อัดจัด จัดหนักจัดเต็ม นี่แหละ ฟาดฟัน ฟาด ฟาดฟัน อ่า จะใช้ไอ้ skill ulti นี่ดูตามเกรดนะครับ มันมีหลอดเห็นไหม ดูตามรูปนะครับผม หลอดสีเขียว หลบได้ปะ อ๋อ skill โจผีจะเป็นกันนะ เหมือนบล็อก บล็อกท่าของเขาได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ดูตามเกรดนะครับ เนี่ย เกรดเต็มแล้วก็สามารถใช้ ultimate ได้ ซี ซี ครับ อ๋อ สามารถกำหนดได้ด้วยว่าจะตีตัวไหน โอเค ดองไปซะเถอะ นี่ไงล่ะ สวยงาม เรียบร้อยครับผม สามดาวครับผม เกมนี้จากที่ไปดูรีวิวมาแรกๆนี่สายฟรีค่อนข้างเล่นได้สบายมากๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ เป็นเกมสำหรับสายฟรีก็สามารถเกิดได้นะครับ สบายใสๆ มาที่ฮีโร่นะครับ แล้วก็มาที่กวนเป๋งครับ มาอีโวนะ เพิ่มดาวหรือเปล่า อีโวกวนเป๋งครับ เป็น B สีเขียว พวก Attack อ่า เอช พี ต่างๆ นี่พื้นฐานก็จะเพิ่มด้วย ยังบังคับให้ดำเนินตามเรื่องของเขาอยู่นะ ไป ไปต่ออีก อ่ะ โอเค นี่เป็น หนันหัวนะครับ chapter หนึ่ง ไป ลุยกันต่อเลยแล้วกัน โอเค จัดไป เจอกับบอสนะครับผม ยังไง เจ้าเมืองหนานหัวเหรอ ลุยเลยเพื่อน จะหนักจะเต็ม ขอแบบว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ อะไรมาบ่นอะไรเจ้าเมืองจัดมัน โอ้โห เลือดแม่งเยอะด้วย คูณสี่นะครับผม เฮ้ย ตาย งานงอก ยังไง คนมาช่วยไหม ใครวะ มีคนมาช่วยว่ะ ช่วยเถอะ ต้องช่วยแล้ว จัดดิ เอามัน เอามัน โอ้โห ตายหมดเลย ชิปโป๋ง ใครมาช่วยวะ กวนอูป่ะ ช่วยหน่อยเถอะพี่ ช่วยพี่หน่อย โอเค สามดาวครับผม ดีนะมี มีกวนอูมาช่วยหรือเปล่า ไม่รู้เป็นกวนอูหรือเป็นใครนะ เก่งนะ ช่วยเราได้นะ ตีบอสไปได้ มาทำการอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นการ ได้ ได้เศษครบนะ รวบรวมเศษของฮีโร่ครับ ออปเทนมาเป็น Lady Brain เหรอ อ๋อ เป็นแม่ของโจผีนะครับ เอียนสีสิ อืม เอียนสีครับ อันติเมทเป็น Healing Y นะครับ เป็น Heal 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 เอช พี ครับ Recovery เอช พี ให้กับทีมนะครับผม สวย สวยพี่สวยเลย จัดเอียนสีเข้าทีมครับผม ตัว ฮิลอยู่แล้ว ยังไงก็ได้เปรียบนะ ยังบังคับเราลุยต่ออีก เจอกับลูบูครับ ลิปโป้ครับผม ไป หอแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะหนู จัดหนักจัดเต็มอ่ะ ลิปโป้บอกใครมาจะมาแพ้ข้าตรงนี้เหรอ โอ้ย เจ้าหนูทั้งหลาย เดี๋ยวเจ้าจะเห็นของดี เราสามารถหลบ อ่า อันติศัตรูได้นะครับผม กดอันติของโจผีครับ เออ สวย เอาแม่งก่อนละ เอาบอสก่อน เอามัน ลุมมัน เออ ลุมตัวตัวไป โอเค ไป กวนเป่งวิ่งนำหน้าเลยวะ เอาดิ จัดดิ อันติครับ ของโจผีครับ โอ้โห อะไร อะไร หลบได้เว้ย หลบได้เว้ย ฮิวครับ โอ้โห สวย จัดมัน จัดมันดิ จัดมันดิ อื้อหือ อินสกายว่ะ โอ้โห สามารถกดไอ้ปุ่มไฟล์นะครับ เป็นคล้ายๆ skill เอ่อ skill ต่อเนื่องของทั้งทีมอ่ะ อืม ทีเดียวหายเลยครับ ริปโป้ สวยครับ นี่ผมรู้แล้ว ตอนแรกผมไม่ได้หลบไง ไอ้ที่ผมตายไปต้องสามตัวแล้วมีคนมาช่วยอ่ะ คือผมกดไปกดปัด จริงๆมันต้องกดเดินนะครับ จิ้ม จิ้มเดินเพื่อหลบ หลบไอ้รัศมีอันติเมตของไอ้ตัวบอสอ่ะ ตะกี้ผมกด กด กดจิ้มไง แล้วก็วิ่ง วิ่งใช่ไหม มันจะ มันก็จะวิ่งตามกวนเป่งออกมา ก็เลย ก็เลยไม่โดนนะ ไอ้ skill ulti ของลิโป้อ่ะ ไม่นั้นเจ็บหนักแน่นอนนะครับ รอดไปได้ มาทำอะไร สวิตช์ออ อ๋อ มันถึงว่าใส่อัตโนมัติใช่ไหม ใส่พวกดาบพวกเกาะนะครับ โอเค อัปเกรดฮีโร่ครับผม สวย อ๋อ ตอนนี้เราไอ้นี่ละ เราสามารถเล่นเองได้ละ ผมจะอัปเกรดโจผีให้โหดๆก่อนครับ เพราะว่าเป็นตัว เอ นะ พวกดาบพวกอะไรพวกนี้เราสามารถหาได้ตามด่านต่างๆนะครับ ด่าน drop ต่างๆ อย่างเช่นเนี่ย Green Steel Sword เนี่ย เราก็ไปหาตาม chapter สองจุดสิบ นะครับ แล้วก็ สามจุดสี่ ได้ ซึ่งมันยังไม่เปิดนะ เพราะว่าเรายังไปไม่ถึงนั่นเอง ยังไม่ให้ battle ต่ออีกเหรอ หืม จะมาบังคับอะไรผมตลอด พวกนี้ก็จะเป็น อ่า ใครจะมาเติมองเติมเงินก็เติมได้ตรงนี้นะครับผม แพ็ค วี ไอ พี เนี่ยเราก็เก็บเลย นี่ เรา วี ไอ พี ศูนย์นะ ก็คือ <laughs> สายฟรีนั่นเอง ก็ถ้าเกิดคนเติมตังค์ยิ่งเติมเยอะก็ได้ได้จะได้รางวัลตรงนี้เยอะมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ นี่ครับมาเคลมได้ครับ เป็นโกนะครับผม แล้วก็มา login นะครับ ได้รางวัล login ตรงนี้ครับ ได้มา สามหมื่น โก นี่เลย อะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นรางวัล อ่า ของแต่ละวันนะครับ เป็นเคส เคสที่เราต้องทำแต่ละวัน อันนี้มันเป็นลดราคานะ เป็นป้าย ป้ายเอาไป recruit ไอตัวเทพได้นะครับ ไปสุ่มกาชาได้นะ พันห้านะครับผม ทองกูยังไม่มีสักอันเลยเนี่ย ตำลึงผมศูนย์น่ะ ศูนย์ของแท้ ดูเมลหน่อยสิ กดคลิกเคลมไปได้เลยนะครับผม ได้มาหนึ่งร้อยตำลึงนะครับ แล้วก็หีบ หีบการเติบโตเลเวลสิบนะ แล้วก็น้ำยาอะไรไม่รู้ น่าจะเอามาอัปเกรดฮีโร่ได้ น่าจะประมาณนั้น อ้าว มีการสุ่มฟรีอีกครั้งครับ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะว่าตรงเนี้ย เนี่ย Elite Elite Hero Review เนี่ย Preview เนี่ย ก็มาดูได้นะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เจียซูน่าจะเป็นกุยแกนะ ลูซุนเหรอ ลกซุนเหรอ แต่ตัวเป็นผู้หญิงว่ะ ม้าเฉียวนะครับ ระดับ เอส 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 นะครับ เกาเจียเหรอ เกาเจียนี่ใครวะ ตันโกงเหรอ ไม่น่าใช่นะ อันนี้กวนอูนะครับผม เอส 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 เอ้ย ระดับ เอส เอส นะครับ ใช่แล้ว ไอคนที่มาช่วยเราก็คือกวนอูนั่นแหละ ใช่เลย มีเกาะ มีเกาะ มีเกาะเขาๆอย่างเงี้ย ใช่เลย ลูบูยังระดับ เอส เอส อ่ะ ม้าเฉียวแม่ง ม้าเฉียวแม่งเก่งกว่าลิโป้อ่ะ <laughs> เออ ม้าเฉียวเก่งกว่าลิโป้อ่ะ แต่ผมสงสัยว่าไอ้นี่มันใครวะ ไอ้เกาเจียเนี่ย ผมขอดูแป๊บหนึ่ง กุยแกครับ เกาเจีย กุยแกครับ อ๋อ กาเซียงครับ เจียซู เจียซูเนี่ยครับ คนแรกสุดเนี่ย เป็น เป็นกาเซียงนะครับผม เป็น เอ่อ กุนซือของโจโฉครับผม เคยอยู่กับอ้วนเสี้ยวมาก่อนด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอยู่กับโจโฉ อันนี้เกาเจียเป็นกุยแกนั่นเอง กุนซือของโจโฉครับ เสียดายที่อายุ อ่า สั้นไปนิดนึงนะครับ ป่วยตายไปก่อน ไม่งั้นนี่ โจโฉแม่งจะโหดกว่าเดิมอีก ก็เนี่ยครับ สามารถมาดูได้นะครับผม อันนี้นี่ อ่า จิวยี่นะครับผม พัดไฟมาเลยทีเดียว เรามาเปิดฟรีกันก่อนครับ โอ้ ได้มาเป็นเศษว่ะ เศษของใครก็ไม่รู้นะ หน้าเด็กมาก จับอีกหนึ่งทีได้ฟรีเหรอ อ้าว ฟรีก็จับดิ โอเค ไม่ฟรีละ ข้างต่อไปไม่ฟรีละ อืม ไอ ไอป้ายทองนี่ผมจะเก็บเอาไว้แล้วกัน เก็บสิบแล้วเดี๋ยวแบบมา recruit ทีเดียวนะ มาจับทีเดียวสิบอันผมว่าน่าจะเจ๋งกว่า อันนี้ อ่า request friend นะครับผม มีคนไอ้นี่ผมมาแล้วนะ อ่ะ add friend ผมก็อากีไปแล้วกัน แล้ว friend friend สามารถส่งของขวัญนะ ส่งของขวัญให้เพื่อนไป กด give all ก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนส่งของขวัญมาเราสามารถกด claim all ได้ เนี่ย กด claim all มันยังบอกนะว่า stamina เรายังเต็มอยู่นะ โอเค มีอัพฮีโร่ อัพเกรดอะไรได้บ้าง hero star น่าจะมาเพิ่มลงเพิ่มดาวอะไรกันตรงนี้นะ อืม ยังอัพเกรดได้อีกเหรอเนี่ย ผมจะมาอัพให้กับทางโจผีแล้วกัน โอเค แล้วอัพ skill โจผีด้วยนะ มาที่ อืม เอาเป็นนี่แล้วกัน อ่า โอเค สามไปเลย นี่ไง นี่ไง สุดแล้ว เพราะว่าโจผีเราสี่นั่นเอง อัพอีก เออ แน่นๆเลย ขอแบบโจผีแบบแน่นๆเลย สวย อัพได้อีกปะ กวนเป๋ง ชีซีนะครับ ชีซีเป็นอันดับ B นะครับผม นั้นก็ต้องอัพ อีโวไปด้วยเลยดีกว่าไหม อีโวให้เอ็นสีไปด้วยเลยปะ โอเค แล้วก็อัพเอทเอ็นสีไปด้วยเลยปะ โอเค ไปโจผีเขาว่าโหดไม่ได้ละ โอเค อัพให้ชีซีแล้วกัน สวย อัพอีกไหม เต็มเลเวลห้าพอดีเลย นี่ไง แบบโหดจัดขิงๆไปเลยทีเดียว นี่ นี่ นี่ไง นี่ไง เขียนสี เต็มไปหมด อ้าว แม็กเลย สวยครับ แล้วก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าปะ ให้มันจบๆกันไป นี่สามารถรับมา อ่า เคลมรับ อ่า หีบนะครับผม รางวัลได้นะครับ เมื่อเราผ่านไปถึงจุดจุดนั้นแล้วอ่ะ พอผ่าน อ่า จุดจุดนั้นมันก็จะมี อ่า ด่านด่านนั้นนะครับ ก็จะมีหีบสมบัตินะครับ ให้เก็บ ในนั้นก็จะมีรางวัลต่างๆ เนี่ย แล้วพอเก็บดาวได้ครบ เก้า เก้าดาวนะ สามดาวแรกก็จะได้หีบ หีบ อ่า ทองแดงนะครับผม มีตำลงตำลึงให้เราเก็บด้วยเนี่ย หกดาวก็จะมีอีก อ่า เคลมไปให้หมดเลย โอเค ไปลุยกันต่อเลยไหม เขาบอก formation นะครับผม อีโว ได้เหรอ งั้นผม อีโว ให้กับทางโจผีแล้วกันครับ อื้อหือ เทพเลยโจผี อันนี้ อีโว ได้อีกไหม นี่ไงล่ะ ใส่แบบ ใส่ออเลย ใส่ออเลย สามารถทำอะไรได้ confirm อ๋อ โอเค ทำการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับผม อย่างเช่นอัปเกรดเกราะหรือว่าเป็นดาบต่างๆ แล้วก็จะเพิ่มพลังให้กับฮีโร่นั้นๆด้วย สวยดิ ครบแล้วนี่ เนี่ย โอเค ลงครบสี่คนแล้วนะพี่ ยังไงเอ่ย แล้วทำไมมันมีจุดแดงๆให้เราอีกวะ มี assist ด้วยนะ ก็คือเป็นตัว ตัวเสริม ถ้า ถ้าเกิดใส่มาด้วยนี่ก็น่าจะเพิ่ม เอ่อ พลังให้กับทีมของเราไปอีกนะครับผม ด่านต่อไปเป็น Hot Pursuit น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่อยู่ใน อยู่ใน อ่า โจรพกผ้าเหลืองอยู่นะครับผม อะไรอีกอะ อ๋อ เพื่อนส่งของขวัญมาให้ เทรนฮีโร่ได้นะ อ่ะ กดไปเลย อื พลังก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราวันนี้เราจะ อ่า chapter หนึ่งให้จบนะครับผม แล้วก็เบื้องต้นกันก่อน โอเค ไป ลุยกันเลย ไม่เจอลิโป้ก็สบายใจไปเปาะหนึ่ง เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ลุมมัน นี่แหละ นี่แหละ ขอหนักๆ ขอหนักๆ เอาแนวหลังมันก่อนครับ แนวหลังนี่มันตัว ตัวทำแต้มครับ เอามัน เออ กระเด็น เอ้า จบแล้วเหรอ มันง่ายจังเลยอ่ะ ก็เพราะว่าเราไปทำการอัปเกรดฮีโร่มารัวๆตะกี้นั่นน่ะ นี่คือผลของมันนะ จบง่ายเลยครับ ผมกำลังเลงอยู่ว่าเดี๋ยวบอสมันจะแบบว่าออก ulti มานะ ออกพลัง เอ่อ ออก skill ultimate มาแล้วเดี๋ยวผมจะหลบนะ ไม่ได้ ไม่ได้หลบเลยอ่ะ เรียบร้อยเลยอ่ะ ง่ายดายซะเหลือเกิน ทำอะไรแวะ โอ้โห ให้คุกเติมนี่ว่า เชิญชวนให้ผมเติมนี่ว่า ผมไม่เติมหรอก หกแล้วนะ เดี๋ยวสิบนะ เดี๋ยวเจอกันอีหนู ป่ะ เดี๋ยวไปอีกสองด่านแล้วเดี๋ยว ลากันไปก่อนในคลิปนี้นะครับผม ด่านนี้จะเจอตัวอะไร โอ้โห บุกเข้ามาในเมืองแล้วครับ จังหวะนี้ครับ เล่นโล่แม่งก่อนเนี่ย ทำลายโล่แม่งก่อน กระทืบมัน โอเค ลุมลุม เน้นลุม เน้นลุม เออ เอาแม่งเลยเนี่ย โอ้โห ทีเดียวหายเลยครับ บุกเข้ามาแล้วครับ ในป้อมในแล้วครับ จังหวะนี้ สวย เพิ่มเลือดครับ เอียนสี เอียนสีเพิ่มเลือด กระทืบมัน เฮ้ย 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 แน่ อะไร อะไร รู้ รู้ หลบทัน หลบทัน อีหนู ตัวผีเกรดกำลังเต็ม มันลดเกรดแล้วด้วยครับ โอ้โห แม่งเอาว่ะ เอาเรื่องอยู่อะ เฮ้ย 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 อะไร ไม่โดนหรอก หลบทัน หลบทัน ขอโทษ ขอโทษ เรียบร้อย เกรดไม่เต็มเหรอ ลดเกรดเหรอ แหม ทำเป็นลดเกรดนะ ตีไปด้วยเกรดผมลดนะ ผมมันอันติใส่มันไม่ได้นะ ถ้าตีลุมตีมันนี่แหละ ตีธรรมดาก็ได้ โดนไปดิ หลบอันติของมันสองครั้งติดนะ สวยๆเลย เนี่ย แล้วพอ quest quest เราครบ เราก็สามารถมารับได้นะครับ กด quick claim ไปเลยครับ นี่ น้ำยงน้ำยา แล้วก็โกมาอีกหนึ่งหมื่นนะครับผม ไป เราไปจบด่านบอสกันดีกว่า chapter แรก อะไรเนี่ย Guardian Beast เหรอ ปีศาจเหรอ มาดิ ด่านบงด่านบอสเหรอ จัดให้หนักเลย จัดให้หนักๆเลย โอ้โห รู้จะเจอรูบูอ่ะ หรือรูบูมันจะมาช่วยเราเปล่า น่าจะนะ หรือว่าเราต้องไปช่วยรูบู เออ อันนี้น่าสงสัย ภาพแม่งสวยดีเว้ย เอามัน ลุมตืบ เฮ้ย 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 นี่ ทำไร ทำไร เฮ้ย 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 ลุมมัน ลุมมัน มันตีใส่เลยเว้ย ใช้งวงตีใส่เราเลยเว้ย ลบ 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 ทำร้าย ทำร้าย กระทืบมันต่อ ทีซี ลูกไฟ กระทืบ โจผี ตีแล้วก็เพิ่มเลือดด้วย อะไร ไม่ได้แอมหรอกอีหนู ไม่ได้แอมหรอกครับ เรียบร้อย หลบมาด้านข้าง รู้จักคำว่าจุกไหมจ๊ะ เรียบร้อยครับผม ช้างก็ได้ล้มลงไป เป็นที่เรียบร้อย สามดาวไปดีครับ สวยสวย สวยงามครับผม ก็จบกันไปนะ เบื้องต้นนะครับ รีวิวเกม เอ่อ สามก๊กนะครับผม ชื่อเกมว่า Three Kingdoms Heroes of Legend นะครับผม เป็นแนววางแผนเทคนิคนะครับ ผ่านด่านต่างๆนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS กันได้เลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปกันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ